เขาชอบทำการเกษตรนะครับเพื่อนๆดู ดูต้นมะละกอสมบูรณ์ดีนะครับต้นมะละกอ บรรยากาศดีอยู่แบบนี้อยู่แบบธรรมชาติ ดูเขา ถอกหญ้านะครับเพื่อนๆ โอ้ โอ้
Kami kami dek man.
โอ้ เขาล้างด้วยนะครับเพื่อนๆ เผื่อว่าให้แพะนะเขาล้างเสร็จก็เก็บไว้ให้แพะนะ โอ้ มันก็ดีเหมือนนะล้างให้สะอาดก็ให้แพะต่อนะ เดี๋ยวแพะมันถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นเขาก็กลับมาเขาก็มากินที่นี่นะครับ ก็สวยนะครับเพื่อนๆสวนดอกไม้ของเขานะครับ ให้อาหารปลารดน้ำต้นไม้ สวนนี้เขาเรียกว่าสวนอะไรอ่ะรวมเลยนะ ดอกไม้ก็มีสวนดอกไม้ก็มี ผักบุ้งก็มี มันก็มีมีทั้งหมดเลยนะครับต้นกล้วยอะไรเต็มโมก็มีเนาะ ไม่ถึงไร่นะปลูกได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆดู นี่มันเป็นบรรยากาศดีนะครับ สวนดอกไม้ของเขาครับบรรยากาศดี สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ เก็บขยะทุกวันนะครับเพื่อนๆดู เก็บขยะมาเผา นี่เจ้าของสวนนะครับเพื่อนๆ เขาชอบอยู่แบบธรรมชาตินะครับ เขาต้องมาเก็บขยะแบบนี้ทุกวัน ช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงประมาณนั้นเขาก็มาเก็บขยะทุกวัน พอดีที่นี่มันต้องมีคนมาดูมาถ่ายรูปอะไรเยอะแยะ เขาก็ต้องมา นอกจากนั้นเจ้าของต้องมาเก็บขยะนะเก็บขยะ ดูต้นมะพร้าวก็มีนะครับมีมีครบเลยครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าสวนรวมนะครับสวน รวม ดู ปลาก็มีปลามาด้วยธรรมชาตินะครับ อืมขึ้นมาแล้วน้องปลาเนาะ เราเห็นไหม